สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคำแนะนำดีๆตามสัญญาครับผม ก็ครั้งนี้จะเป็นการแนะนำชุดโค้ดนะ อีกชุดโค้ดหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องเอาไปใช้งานและต่อยอดกันนั่นคือ เรียนรู้การสร้างเงื่อนไขด้วยคำสั่ง if นะครับต้องขออภัยหนึ่ง วันนี้ไม่สบายครับ รู้สึกปวดหลังมากๆนะฮะนั่งทำงานนานไปหน่อย คือครั้งที่แล้วเนี่ย เอาเปิดโค้ดก่อน นะครับ ครั้งที่แล้วได้เรียนรู้เรื่องคำสั่งการส่งค่าตัวแปรใช่ไหมครับ ชุดโค้ดเหล่านี้นะครับ ชุดโค้ดเหล่านี้ คุณสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ ตอนท้ายวิดีโอ อย่างนี้นะฮะคือถ้าโค้ดไหนที่เกี่ยวข้องหรือเป็นโค้ดต่อเนื่องอะไรเงี้ยผมจะรวมไว้เป็นชุดโค้ดชุดเดียว แล้วก็เอาลิงก์มาไว้ในต่อท้ายเนี่ยจะเป็นโหลดโค้ดตัวอย่าง การทำงานเพื่อประกอบการเรียนรู้ คุณก็คลิกเข้าไปเลยครับ นะคลิกเข้าไปเลย หลังจากนั้นคุณจะเห็นปุ่มดาวน์โหลดนะฮะคุณก็คลิกเข้าไปดาวน์โหลด พอคลิกเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย คุณจะเห็นเป็น สักครู่นะครับ คุณจะเห็นเป็นเหมือนไฟล์ Google Drive นะครับ ในนั้นเป็น แหล่งเก็บของฟรีทั้งหมดที่ผมได้รวบรวมเอาไว้ให้นะทั้งมีทั้ง URL Facebook เว็บประกาศ คุณไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วที่นี่มีให้แล้ว ดาวน์โหลดไปใช้งานได้เลยนะฮะ แต่ว่า URL ทั้งหมดผมไม่ได้กรองให้นะ แล้วก็ชุดโค้ดเนี่ยเป็นชุดโค้ดรวมชุดโค้ดเดียวนะครับผม กดไม่ดู นี่ฮะชุดโค้ดจะเป็นชุดโค้ดเพื่อการเรียนรู้อะไรเงี้ย ถ้าบางคนเปิดมาก็เห็นเป็นหน้าตาอย่างนี้ นะครับ บางคนเปิดมาก็เห็นเป็นหน้าตาอย่างนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะ ก็เนี่ยชุดโค้ดเพื่อการเรียนรู้ก็ดาวน์โหลดลงไปแล้วก็ไปติดตั้งแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมกันเลยนะครับ เรียนรู้ไปพร้อมกันเลย เพื่อให้การทำงานและการศึกษาชุดโค้ด ต่างๆของ ประกอบหักเหมือนที่เราทำอยู่เนี่ย เป็นไปด้วยความราบรื่นแล้วก็คุณไม่ต้องนั่งงงนั่งเดาเองนะก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยฮะเนี่ย ช่องของรัชดาพรอินทรานะเป็นช่องสำหรับการเรียนรู้เรื่องการทำงาน เป็นช่องหลักของเรานั่นเองนะฮะอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe กันด้วย เป็นช่องที่เราตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อให้คุณได้นำความรู้ต่างๆไปต่อยอดของคุณนั่นเองนะฮะกลับมาที่ชุดโค้ดนะครับ เราได้เรียนรู้กันแล้วหนึ่งเรื่องการใช้คำสั่ง for การสร้างตัวแปร การโหลดตัวแปรล่าสุดเพื่อนำไปใช้งานนะครับ การส่งผ่านค่าตัวแปรนะครับ การประกาศค่าตัวแปรที่เป็น array เราได้เรียนรู้กันไปแล้ว ก็ชุดโค้ดชุดนี้ผมจะส่งให้แล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปเปลี่ยนแปลงที่อยู่นะครับ เปลี่ยนแปลงที่อยู่ ตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปเปลี่ยนแปลงนะ เพราะถ้าคุณไม่เข้าไปเปลี่ยนแปลง คุณจะเพราะถ้าคุณไม่เข้าไปเปลี่ยนแปลงนะครับ คุณจะงงนะครับ คุณจะงงว่าทำไมโค้ดมันรันไม่ได้ ในโค้ดพวกนี้ผมเป็นชื่อเครื่องผมนะ โค้ดที่ผมแถมให้ไปก็จะเป็นชื่อเครื่องผมเหมือนกัน ดังนั้นเปลี่ยนแปลงซะนะครับ เปลี่ยนตำแหน่งไฟล์เป็นเครื่องคุณซะ วิธีการเปลี่ยนตำแหน่งผมก็ได้แนะนำไปแล้วในวิดีโอหลายๆทั้งช่วงแรกๆเลยวิธีการใช้ ไอมาโคร ขั้นตอนการดู path อะไรพวกนี้มันจะมีอยู่แถมๆแทรกเข้าไปนะครับ ครั้งนี้เราจะมาเรียนรู้กันนิดนึงว่าจะทำยังไงนะครับ สมมุติถ้าเราไป กับคำสั่ง if นะ สมมุติว่ามันมีเงื่อนไขบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ย เราจะใช้เงื่อนไขนี้ยังไง แล้วก็ จะให้ ไอมาโคร เขาหยุดการทำงานแบบไหนยังไง เมื่อไหร่นะครับ แล้วไอ้เงื่อนไขที่ว่า if เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอลบบางอย่างที่เราไม่ได้ใช้งานไปก่อน ปึ๊บนะครับ ลบไปก่อนนะ บางอย่างที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับ ในชุดคำสั่งที่ผมส่งไปให้มันก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะลบไป นะ ลบไปก่อน ผมขอกดบันทึกนิดนึง นะครับ โอเค ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับ คำสั่ง if นะ ผมขอเปิด เพนนิดนึง คำสั่ง if นะครับ if โครงสร้างคำสั่งจะเป็นอย่างนี้ครับ if วงเล็บเปิด วงเล็บปิด แล้วก็วงเล็บปีกกาเปิดนะครับ แล้วก็วงเล็บปีกกาปิด นี่คือโครงสร้างของเขา ภายในวงเล็บแรกตรงนี้นะครับ ภายในวงเล็บปีกวงเล็บแรกไม่ใช่ปีกกานะ วงเล็บตรงนี้ จะเป็นการกำหนดเงื่อนไขให้กับชุดโค้ด นะครับ จะเป็นการกำหนดเงื่อนไขให้กับชุดโค้ด ส่วนวงเล็บปีกกากรณีถ้าเงื่อนไขในชุดโค้ด วงเล็บนี้เป็นจริง เขาจะกระโดดข้าม มาทำชุดโค้ดภายในวงเล็บปีกกา และอีกกรณีหนึ่งที่คุณจะเจอบ่อยมากๆเลย if นะครับ วงเล็บเปิด วงเล็บปิด วงเล็บปีกกาเปิด วงเล็บปีกกาปิด else แล้วก็วงเล็บปีกกาเปิด วงเล็บปีกกาปิด กรณีที่ เงื่อนไขในวงเล็บเป็นจริง เขาจะกระโดดข้ามมาทำวงเล็บปีกาแรก แต่กรณีถ้า เงื่อนไขในวงเล็บตรงนี้ไม่เป็นจริงหรือเป็นเท็จนะครับหรือเงื่อนไขไม่ถูกต้อง ไม่ผ่านนะครับเขาจะกระโดดข้ามมาทำคำสั่งที่อยู่ในวงเล็บ ปีกาส่วนของ else นะครับ กรณีแรกและกรณี2แตกต่างกันยังไงนะครับ กรณี ชุดนี้กับชุดนี้ ชุดนี้นะครับกรณีถ้าเงื่อนไขภายในวงเล็บแรกตรงนี้ที่ผม ขีดไว้ในสีเขียวนะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ไม่เป็นจริงนะครับเขาจะหลุดออกจาก if แล้วไปทำคำสั่งต่อไปที่อยู่ในบรรทัดถัดไปทันที นะครับแต่กรณีที่2ตรงเมื่อกี้บอกไปแล้วนะกรณีที่2ตรงนี้นะครับตรงนี้ กรณีถ้าคำสั่งที่อยู่ใน วงเล็บชุดแรกตรงนี้ที่ผมไฮไลท์สีเหลืองๆเอาไว้เนี่ย ไม่เป็นจริงนะไม่เป็นจริง คือกรณีถ้าเป็นจริงเขาจะโดดมาข้ามมาทำตรงนี้ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าไม่เป็นจริงเขาจะโดดข้ามมาทำชุดนี้ก่อนเขาจะยังไม่ออกจาก เงื่อนไข if ตรงนี้ยังไม่ออกไปเขาจะโดดข้ามมาทำใน else ก่อน นะครับโดดข้ามมาทำใน else นี่ก่อน ถ้าเงื่อนไข อันดับแรกเป็นจริง เข้ามาวงเล็บปีกาแรก ถ้าเงื่อนไขไม่เป็นจริงหรือผิด นิดเดียวเขาไม่เข้าเงื่อนไขในอะไรใดๆก็ตามที่อยู่ในวงเล็บนี้เขาจะมาทำ else แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทั้งเงื่อนไขที่อยู่ ในพอมาทำ else เสร็จแล้วเนี่ย นะครับกรณีถ้าชุดโค้ดภายในตรงคำสั่งชุด else เนี่ยตรงนี้ ไม่ได้ส่งผลใดๆกับหน้าเว็บเขาจะหลุดออกจากคำสั่ง if นี้ทันทีไปยังบรรทัดต่อไป นะครับ และอีกกรณีที่คุณจะต้องเจอบ่อยมากนะครับคือ if วงเล็บเปิดวงเล็บปิด ปึ๊บ วงเล็บปีกาเปิดวงเล็บปีกาปิด นะครับ แล้วก็ else if วงเล็บเปิดวงเล็บปิดวงเล็บปีกาเปิดวงเล็บปีกาปิด แล้วก็ else นะครับ if ไปเรื่อยๆบลาบลาบลาไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดท้ายนะครับสุดท้าย จริงๆก็จะเป็น E L S E วงเล็บปีกาเปิด วงเล็บปีกาปิด นี่คือสุดท้ายนะสุดท้ายของเขา กรณีนี้คือเราสร้างชุดโค้ดเพื่อกำหนดเงื่อนไขหลายตัว ในชุดโค้ดเดียวกัน นะครับหลายตัวซึ่งแต่ละตัวนั้นต้องแยกออกจากกัน ทำงานไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ถ้าอย่าง อธิบายคำอธิบายเดิมคือถ้าเงื่อนไขในวงเล็บ if แรกตรงนี้นะครับ if แรก ตรงนี้ if ที่1นะ อันนี้ if ที่2อันนี้ if ที่3ตัว else เราไม่นับนะฮะ else นี่คือ เดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีหนึ่ง ถ้าเงื่อนไขใน if ตัวแรกเป็นจริง เขาจะกระโดดข้าม มาทำ ชุดโค้ดในวงเล็บปีกาชุดแรก ชุดนี้ พอทำเสร็จแล้วเขาจะหลุดออกจากโครงสร้าง if เนี่ย ทันทีไปทำชุดโค้ดต่อไปที่อยู่ในบรรทัดต่อไปด้านล่าง นะครับ เขาไม่สนว่าจะมี uf l l if l if อะไรต่อไม่สน เขาจะข้ามไปเลย ถ้ากรณีเงื่อนไขในวงเล็บปีกในวงเล็บชุดแรกเป็นจริงนะครับ แต่ถ้าเงื่อนไขในวงเล็บชุดแรกไม่เป็นจริง ระบบจะข้ามนะครับ จะข้ามมาหา else if else if นะครับ แล้วมาเช็คเงื่อนไขในวงเล็บ ชุดที่ if ชุดที่ 2 ตัวนี้ ถ้า ในวงเล็บเงื่อนไขตรงนี้ ถูกต้อง ไม่มีอะไรผิดพลาดสมบูรณ์แบบ เขาจะกระโดดข้ามนะครับ กระโดดข้ามมาทำในวงเล็บปีกาที่เป็นของ if ชุดที่2นะครับ ซึ่งเราเรียกเต็มๆว่า else if ถ้า และถ้าและถ้า หรือถ้าแต่ถ้าแต่ถ้า ประมาณนั้นนะครับ พอเขากระโดดข้ามมาตรงนี้เขาก็จะทำชุดคำสั่ง ตัวนี้ นะครับทำเสร็จแล้วเขาก็จะหลุดออกจากคำสั่ง ชุด if ชุดนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็ลงไปทำงานในชุดโค้ดบรรทัดต่อไป นะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะ if ตัวแรกนะครับ if ตัวแรก ถ้าเขาทำเงื่อนไขในนี้ เป็นจริง เขาจะกระโดดข้ามมาทำในวงเล็บปีกาตรงนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้า if ตัวแรกในเงื่อนไขที่อยู่ในเนี้ยไม่รู้อะไรเดี๋ยวค่อยไปต่อกันยอดกันอีกทีหนึ่ง มันไม่เป็นจริงมันไม่ถูกต้องอ่ะมันจะเราอย่างเช่น2บวก3เท่ากับ6นะ2บวก3เท่ากับ6มันไม่ถูกต้อง นะครับ เขาจะกระโดดข้ามมาทาง if ที่2คือ else if ตรงนี้ else if แล้ว else if บอกนี้บอกว่า2บวก3เท่ากับ5อ้าวถูกต้องนี่นะครับ ถ้า2บวก3เท่ากับ5ถูกต้อง เขาจะเข้ามาทำงานในวงเล็บปีกาชุดแรก ในชุดของ else if ตัวนี้นะครับ if ที่2นี้ พอทำเงื่อนไขเสร็จเขาจะหลุดออกจากชุดโครงสร้างนี้ทั้งหมดเลย นะครับ หลุดออกไปเลยนะครับ แต่ถ้ามันก็ตามถ้าเขาบอกว่า2บวก3เท่ากับ7ใน else if ที่2นี้ เงื่อนไขไม่เป็นจริง นะครับ เงื่อนไขไม่เป็นจริง ตัว else if นี้ เขาจะกระโดดข้ามมาอีกไป else if ตัวที่ 3 แล้วไปตรวจสอบเงื่อนไขในวงเล็บอีกทีหนึ่ง ถ้าเงื่อนไขทุกทั้ง 3 อันไม่เป็นจริง เขาจะหลุดมาที่คำสั่ง else ตัวนี้ เพื่อมาทำคำสั่งที่อยู่ในนี้ เราจะสั่งอะไรไม่รู้ในนี้ เขาจะหลุดมาทำคำสั่งนี้ ตัว else ตัวเนี้ย บางครั้งคุณอาจจะเจอว่าโปรแกรมเมอร์หรือคนทำโค้ดเขาอาจจะไม่ใส่ คือเขาใส่แค่ if else if else if แล้วจบ คือถ้าทั้ง 3 อันนี้ไม่เป็นจริงก็หลุดไปทำงานบรรทัดต่อไปทันทีนะครับ เงื่อนไขทั้งหมดเนี่ยต่างกันยังไงนะครับ ต่างกันยังไงที่ผมอธิบายไปเนี่ย จริงๆมันคือคำสั่งเดียวกันนะครับ จริงๆมันคือคำสั่งเดียวกัน แต่โครงสร้างการทำงานการตรวจสอบเนี่ย ชุดแรกจะสั้นกว่านะครับ ชุดที่ 2 ก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย ชุดที่ 3 เหมาะสำหรับการสร้างเงื่อนไขแบบหลาย ๆ อย่าง ในบรรทัดเดียวกัน คือบางทีค่าตัวแปรหรือสิ่งที่ส่งมาหาชุดโค้ดเนี่ย อาจจะเป็นค่าตัวแปรที่เราไม่สามารถกำหนดได้ มันมี แต่เราสามารถรู้ได้ว่าค่าตัวแปรนั้นน่ะที่ส่งมาจะมีรูปแบบเป็นอะไรบ้าง และมีค่าตัวแปรอะไรบ้าง ถ้าค่าตัวแปรตรงตามเงื่อนไขภายในเงื่อนไขที่เรากำหนดตรงนี้ ก็ให้เขาทำงานชุดโค้ดที่ต้องการนะครับ ตรงนี้แต่ละจุดแต่ละจุด แต่ถ้าตัวแปรชุดแรกไม่ตรงก็ค่อยให้เขาข้ามมาเช็คค่าตัวแปรที่ 2 นะครับ และตัวแปรที่ 3 เป็นลำดับกรณีถ้าตัวแปรที่ 2 ไม่เป็นจริงอีกนะ แต่ถ้าเป็นจริงก็คือเข้ามาทำงานตรงนี้แล้วก็ออกไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองทำวาดขึ้นมาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ if นะครับปึ๊บผมบอกว่า 2วงเล็บภายในด้วย2บวก3มีค่าเท่ากับนะครับ เลข 5 นะครับ วงเล็บนี่คือเป็นของ if นะครับ วงเล็บนี้เป็นของ if นะ ส่วนวงเล็บตัวนี้เป็นของเลข 2 นะ ไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับ เป็นของเลข 2 2บวก3นี่นะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวเปรียบเทียบค่าหรือตัวปฏิบัติการ operator เดี๋ยววันครั้งหน้าผมจะมาอธิบายเรื่อง operator พวกนี้นะครับ ว่าต่อนะครับวงเล็บภายในนะครับ เงื่อนไขนะครับ2บวก3นะครับ มีค่าเท่ากับ 2 ตัวนะ